สุท่านก็มาบ้านบ้างมาฉันเพลมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติแต่ตอนนั้นท่านยังไม่ได้มาอยู่ที่บ้านหนู
อุ้ยตาย
แบบไม่ได้มาค้างหรือใดๆนะคะ ท่านมาอยู่บ้านหนูที่แบบประมาณที่แบบมาค้างเลยยาวๆเลยโดยที่ถ้าวันพระหรือมีงานท่านก็ไปทำงานเงี้ยก็ช่วงประมาณ สิงหาค่ะจนถึง14ธันวาค่ะ
สิงหา ถึงธันวา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา4
ใช่ค่ะ
เดือน5 เดือนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะพี่หนุ่ม
คือไปอยู่เลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ถ้ามีงานสำคัญๆที่ท่านแบบต้องไปหรือไปค้างที่อื่นเงี้ยท่านก็จะไปค่ะ
รูปโต๊ะสนุก พี่ได้ยินข้อมูลมาว่ามันเป็นที่พูลวิลล่าแห่งหนึ่งอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
อันนั้นเป็นพูลวิลล่าที่พัทยาจริงๆค่ะวันที่24ตุลา67หนูพาลูกๆไปเที่ยวพูลวิลล่าพัทยาค่ะ ท่านก็ไปด้วยค่ะพี่หนุ่ม
ท่านตามไปหรือว่ายังไงฮะ
ไปด้วยกันค่ะ
ไปด้วยกันเลย
ใช่ค่ะพี่หนุ่ม
อ๋อแล้วท่านไปพักผ่อนเหรอครับไปจำ ไม่ใช่จำวัดเลยต้องเรียกจำวิลล่าอย่างเงี้ยเหรอฮะ
<chuckles> ก็ไปด้วยกันนะคะ
เหรอ อ๋อ
ที่นวดเท้านวด
ค่ะ
แล้วที่นวดเท้านั่นแหละครับที่มีภาพหลุยส์วิตตองท่านทำไมถึงท่านถึงนวดให้ฮะ
วันนั้นหนูปวดข้อเท้าค่ะท่านก็เลยนวดให้
โถท่านคือท่านชำนาญการเรื่องการนวดเหรอ
ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่หนุ่ม
อ๋อแล้วที่ซบนั่นแหละฮะที่ซบไปนั่นน่ะไม่ใช่ท่านใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ใช่ท่านเหรอ
ใช่ค่ะพี่หนุ่ม
ยืนยันว่าใช่นะพี่คองเขาบอกไม่ใช่พี่คองบอกไม่ใช่
หนู ขอชี้แจงหนูขอชี้แจงนิดนึงรูปนั้นเป็นรูปท่านจริงๆค่ะมันเป็นเรื่อง ของการแบบ
โอ้ยหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ทะเลาะกันค่ะทะเลาะกันเรื่องบุคคลที่สามอีกคนนึงค่ะ แล้วหนูก็ถามว่า ตกลงจะเอายังไงกับเรื่องนี้ท่านก็บอกว่า ขอแบบขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ท่านก็เลยซบมาที่มือ
เดี๋ยวนะ
แล้วหนูก็เลยถ่ายไว้
เดี๋ยวนะท่านขอโอกาส เพราะมีบุคคลที่สามคุณกำลังบอกว่าท่านเองไป คบหากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งเหรอแล้วคุณก็เลยโกรธแล้วก็จะเลิกท่านไม่ยอมท่านเลยขอโทษบอกขอโอกาสเหรอ
ก็ประมาณนั้นค่ะพี่หนุ่ม แต่ขอไม่พาดพิงถึงใครนะคะ
อาจารย์
อันนี้ที่ไหน
ฉันจะไม่มารายการเธออีกแล้ว
แล้วกรณีที่ว่าหนูไปตบท่านที่วัด
อันนี้ที่ไหนที่ไหน
ที่อยุธยาค่ะพี่หนุ่มหนูขอชี้แจงด้วยนะคะ
ยังไงครับที่ว่ามีการไปตบกันใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่หนุ่ม
ยังไงครับ
จริงๆวันนั้นหนูไปรอท่านเพราะคิดว่างานเนี้ยท่านต้องมาเพราะหลังจาก14ธันวาที่ท่านหายไปอะค่ะหนูติดต่อท่านไม่ได้เลยค่ะ หนูก็คิดว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นเดือนกุมภาค่ะพี่หนุ่ม หนูก็เลยไปดักรอแล้วก็คิดว่าท่านน่าจะมางานนี้หนูก็เห็นว่าอ๋อท่านลงรถมาท่านมาจริงๆ แล้วอาคารนั้นมันจะเป็นอาคารสองชั้นนะคะเขาประชุมกันอยู่ชั้นสอง หนูก็เลยขึ้นไปแต่หนูให้ พี่อีกคนหนึ่งเป็นคนเดินเข้าไปตามท่านค่ะหนูไม่ได้เดินเข้าไปเองนะคะ หนูให้พี่อีกคนเดินไปตามท่าน ข้างในแล้วท่านก็เดินออกมาแต่ก็มีลูกน้องของท่านคนหนึ่งอะค่ะเป็นคนงานวัดที่มากับท่านก็มากันพวกหนูออกไม่ให้หนูใกล้ท่าน แล้วก็เหมือนมีการเหมือนแบบผลักหนูอะไรเงี้ยนะคะแล้วท่านก็รีบเดินลงแล้วก็เหมือนจะเดินหนีอะค่ะท่านก็บอกว่ารถอยู่ไหนรถอยู่ไหนอะไรประมาณเนี้ยแต่หนูอะก็เลยตะโกนไปว่าจะทำกับหนูแบบนี้ไม่ได้นะอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ก็มีพระได้ยินหลายรูปค่ะพี่หนุ่ม
อืมมีตบไหมลงมือลงไม้ตบมีไหม
แต่กรณี แต่กรณีที่บอกว่าตบเนี่ยไม่ได้ตบนะคะมีแต่หนูอะดึงเสื้อพี่ผู้ชายเสื้อฟ้าที่เป็นคนงานของเขาอะหนูดึงเสื้อจริงค่ะเพราะเหมือนเขาก็กันหนูจะหนีอะค่ะแต่จริงๆหนูไม่ได้ต้องการอะไรค่ะวันนั้นหนูต้องการแค่จะคุย
อืม เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวนะวันนั้นเนี่ยมันอยู่เดือนไหนจำได้ไหม
เดือนกุมภาค่ะพี่หนุ่ม
กุมภาที่ผ่านมานี้เลยถูกไหม
ใช่ค่ะกุมภา
ตุ
จำ
ลาเนี่ยยังไปเที่ยววิลล่าด้วยกัน ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่หนุ่มแล้วก็
สิงหาถึงธันวาคุณยังอยู่บ้านเดียวกันอยู่ พอมากุมภาเนี่ยคุณมีปัญหากันเหรอ
หนูไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่ามีปัญหาได้ไหมเพราะ เขาเดินลงบ้านไปวันที่14ธันวาเนี่ย เขาก็บอกว่า เขาจะไปหาหมอก่อนนะช่วงเช้าแล้วตอนช่วงบ่ายเขาจะไปบ้านที่ชลบุรีไปเหมือนจัดงานกับญาติๆอะค่ะฉลองปริญญาอะไรสักอย่างอะค่ะ
โอ
แล้วจริงๆ15ธันวาเขาก็จะกลับมาปกติค่ะแต่เขาไม่กลับมา
้ ย
แล้วหนูก็ติดต่อเขาไม่ได้อีกเลยค่ะหลังจากวันนั้น
อืมอืมอืม โอเค
ค่ะพี่หนุ่ม
ไอ้ภาพเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นนวดเท้าหรือว่าที่ท่านไปซบเนี่ยอยู่ที่ไหนกันนะตอนนั้น
ค่ะ ที่บ้านค่ะที่บ้าน
ที่บ้านนะ พี่ขออนุญาตถามคำถามนี้นิดนึงนะว่าเอาตรงๆนะก๊อฟคือท่านเองก็เป็นพระ ทำไมก๊อฟเองถึงกล้าที่จะไปคุยหรือไปคบหากับท่านมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นแผนการของก๊อฟอย่างที่ท่านบอกหรือเปล่าว่ารู้ว่าท่านเป็นพระอยู่แล้วก๊อฟก็ยังไปวางงานท่านหรือมันเป็นเพราะอะไรอะก๊อฟต้องชี้แจงตรงนี้
ไม่ หนู หนูคิดว่าหนูไม่สามารถบังคับใครได้หรอกค่ะพี่หนุ่มการที่อยู่ด้วยกัน4-5เดือนหนูคิดว่าหนูไม่มีความสามารถพอที่จะบังคับใครให้อยู่กับหนูได้นานขนาดนั้นนะคะ
ใครเริ่มก่อน
อะไรนะคะ
ใครเริ่มก่อนใครจีบใครก่อน
ถ้าจีบใครก่อนตอนปี62หนูค่ะหนูจีบก่อน
โอ้ย นางก็ชัดเจนมากนางก็พูดแบบ คือทำไมอ่ะทำเพราะอะไรทำไมหนูถึงทำแบบนี้อ่ะคือนี่เป็นพระนะ
หนูรู้ค่ะพี่หนุ่ม หนู
หนูไม่กลัวจะบาปเหรอ
ก็ หนูไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ
หรือมันอ่ะโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าคือสุดท้ายเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆถูกไหม
จริงค่ะ
โอ้โห เวรกรรมแล้ววันนี้ในมุมที่หนูรู้สึกอยากจะชี้แจงไอ้มุมเนี้ยหนูมองไงไอ้เรื่องผิดคือต้องว่าผิดนะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ไอ้ถูก